สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะ ก่อนจะไปเบิ่งคลิปของเฮานะครับ จะให้พี่น้องจำหน้ากลุ่มนี้ไว้ให้ดีนะครับ จำหน้าเขาไว้ให้ดีพี่น้อง น้ำหมักมูลวัวนะครับ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว ฮอร์โมนไข่ น้ำหมักปลานะครับ น้ำหมักกากกาแฟ แล้วก็ปุ๋ยหมักจากนมสดนะครับ อ่ะ จำโฉมหน้าของกลุ่มนี้ไว้ให้ดีนะพี่น้องเนาะนะครับ เพราะว่ากลุ่มนี้นะครับ เมื่อเขาร่วมตัวกันเรียบร้อยแล้ว เขาจะกลายเป็นปุ๋ยน้ำสูตรครอบจักรวาลนะครับ เมื่อร่วมตัวกันมาแล้วจะได้หน้าตาจั่งซี้บัดนี้นะครับ จะได้หน้าตาจั่งซี้นะครับ เมื่อเอามาร่วมตัวกันแล้วได้หน้าตาจั่งซี้แล้วนะครับ <coughs> เอาไปใช้ประโยชน์หยังได้แน่ หนึ่งนะครับ เอาไปรดลงในพืชผักนะ เอาไปหดผักหดหญ้าหดต้นไม้เฮา เฮ็ดให้เจริญเติบโตเร็วนะครับพี่น้อง คือจั่งผักของยายแก้วล่ะนะครับ เจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ รดสองเทื่อตัดขายได้เลยนะครับ หรือจะเอาไปแปรสภาพเป็นอย่างอื่นก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปพี่น้องไปเบิ่งการแปรสภาพขี้งัวแห้งธรรมดาให้กลายเป็นขี้งัวครอบจักรวาลด้วยปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรครอบจักรวาลตัวนี้นะครับพี่น้องเนี่ย นี่นะ จากโฉมหน้าของพวกเขาเนี่ยแหละนะครับ เมื่อร่วมกันโตกันแล้วได้ลักษณะนี้ อ่ะ ไปเฮาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง จากขี้งัวแห้งธรรมดานะครับ เมื่อผสมตัวนี้ลงไปนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรครอบจักรวาลลงไปนะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพให้ขี้งัวกลายเป็นขี้งัวปุ๋ยสูตรครอบจักรวาลนะครับ หมายความว่าเพิ่มคุณภาพของปุ๋ยมูลงัวนั่นเองนะครับ จากขี้งัวแห้งธรรมดาที่พี่น้องเฮามีนี่นะครับ ขี้งัวตากแดดแห้งๆ หรือขี้งัวหมักนะครับ เมื่อผสมตัวนี้ลงไปนำนะครับ จะเฮ็ดให้ขี้งัวนั่น หรือมูลสัตว์ตัวนั้นนะครับ กลายเป็นมูลสัตว์ที่มีประสิทธิภาพนะครับ ใส่หยังก็งามบัดนี้ อ่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจะผสมจั่งใดนะครับ เนี่ย ขวัญใจชาวทุ่งได้มา 1 ลิตรครึ่งนะครับ เราจะผสมไปนี่นี่เลย แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากัน อบไว้จักมื้อหนึ่ง มื้อต่อมาก็ใส่ได้เลยนะครับ อ่ะ สิบ่ใส่บัวเนาะ ผสมจั่งซี้เลย แล้วเราจั่งสิคลุกให้เข้ากันอีกทีหนึ่ง จั่งซี้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นมูลวัวครอบจักรวาล <laughs> ปุ๋ยครอบจักรวาลพี่น้องนะครับ อ่ะ ยามเฮาสิใส่ เฮาจั่งผสมพี่น้อง บ่ต้องผสมกล่องใหญ่ก็ได้เด้พี่น้อง เอ้ย มื้อนี้มีขี้งัวอยู่สองสอบ ใส่ผักกันนะว่าซั่น เฮาจะมาคลุกๆ แล้วก็ใส่เลยนะครับ อ่ะ หลังจากรดปุ๋ยน้ำครอบจักรวาลลงไป เฮาคลุกให้เข้ากันพี่น้อง คลุกให้เข้ากันแล้วก็อบไว้จัก คลุกตอนเช้าใส่ตอนแลงก็ได้นะครับนี่ คลุกตอนเช้าใส่ตอนแลงก็ได้ สำหรับปุ๋ยครอบจักรวาลเฮานะครับ มันก็จะลงไปอยู่ในขี้งัวเฮาเนี่ยแหละนะครับ อ่ะ ขี้งัวค่อนข้างเก่านะพี่น้องนะ โคโลเคเลนะครับ บางเทื่อเฮาไปตากแดดคักๆ ในพวกแร่ธาตุต่างๆ อาจจะเหลือบ่หลาย ยังแต่กากมันก็ได้นะครับ มันยังแต่ขี้คอนดอกก็ได้นะครับ ฉะนั้นเพื่อเพิ่มคุณภาพของมูลงัวเก่านะครับ เฮาก็ใส่ปุ๋ยน้ำสูตรครอบจักรวาลนี่แหละ เป็นตัวประสานนะพี่น้องนะ เป็นตัวเพิ่มประสิทธิภาพ ขี้งัวกระสอบหนึ่ง ใส่ปุ๋ยน้ำสูตรครอบจักรวาล ลิตรครึ่งหรือ 2 ลิตรก็ได้นะครับพี่น้อง หรือ 2 ขวดก็ได้นะครับ ประมาณ 3 ลิตรนี่นะครับ จะพอดีเลย เดี๋ยวใส่ถุงใส่สอบ ใส่นี่ ขวดเดียวลองเบิ่งนะครับ นะครับ หลังจากบ่มได้จักระยะหนึ่งนะครับ เขาก็สามารถนำไปใส่แปลงผัก ใส่ต้นไม้ บำรุงดิน ฮองก้นหลุม หรือใส่ผสมดินปลูกได้เบิดนะครับ โอ้ จะเก่าบ่เก่าพี่น้อง แข็งเกเร ขี้งัว อ่ะ เดี๋ยวเจอน้ำมันก็คงจะอยู่นี่ละ น่ะพี่น้องนะ เขาก็จะได้ปุ๋ยขี้งัวที่มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะ ที่มีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับพี่น้อง จากปุ๋ยอินทรีย์น้ำ ซึ่งเกิดจากการร่วมตัวกันของหลายๆ สูตร หลายๆ ตัวนั่นแหละนะครับ อ่ะ เรียบร้อยนี่พี่น้องนี่ อ่ะ คลุมไว้จักหน่อย มื้อแลงก็สามารถเอาไปใส่ได้แล้วนะครับ ใส่ต้นไม้ใส่หยังได้เลยนะครับ ง่ายๆ เปลี่ยนจากขี้วัวแห้งธรรมดา ให้กลายเป็นปุ๋ยหมัก หรือให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่มีคุณภาพสูง ด้วยปุ๋ยน้ำสูตรครอบจักรวาลนะครับพี่น้อง คำว่าครอบจักรวาลนี่ก็คือ ใส่ตัวเดียวจบเลยนะครับ บ่ต้องไปใส่อีก บ่ว่าจะเป็นบำรุงต้น บำรุงใบ บำรุงผล บำรุงดิน เพิ่มจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง อยู่ในสูตรเดียวเบิดเลย เลยเอิ้นว่าครอบจักรวาล บ่ต้องใส่ตัวนั้นตัวนี้ บ่ว่าจะเป็นบำรุงหมาก บำรุงผล บำรุงใบ บำรุงต้น บำรุงดิน เพิ่มจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง ประหยัดพร้อมนะครับ อยู่ในตัวเดียว เลยเอิ้นว่าครอบจักรวาลนะครับ พี่น้องเคยได้ยินเนาะ ยาครอบจักรวาลนะครับว่า ขวดเดียวรักษาทุกโรค <laughs> นะครับ เรียบร้อยพี่น้องนะครับ ปุ๋ยครอบจักรวาล เดี๋ยวจะให้ยายแก้วเอาไปใส่ต้นไม้เฮาบ่ได้ เพราะว่าจะเป็นบักพริกปลูกใหม่ มะเขือปลูกใหม่ หมากละมุด หมากฮุ่ง ดอกไม้ ผักหอม ได้เบิดพี่น้องนะครับ นะ ก็จะทำให้เจริญเติบโตงอกงาม ทันกินทันขายว่าเถอะนะครับ ด้วยปุ๋ยอินทรีย์น้ำสูตรครอบจักรวาล เมื่อเอามาหมัก เมื่อเอามาหดกับขี้งัวแห้ง ขี้งัวแห้งนั้นก็จะกลายเป็นขี้งัวที่มีประสิทธิภาพ มีคุณภาพสูง อุดมไปด้วยแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับ อ่ะ คลิปนี้เท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับ มื้อนี้สวยแน่จักหน่อย แดดออกแล้ว แต่ว่ายังหนาวอยู่ มื้อเช้า 15 องศา ตาย จะได้มาหนาวเดือน 5 จั่งซี้นี่ สงกรานต์ก็ยังเป็นจั่งซี้อยู่ คันหดน้ำกันนี่มีเรื่องแน่นอนนะ คลิปนี้เท่านี้พี่น้อง สวัสดีครับ